สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ Hello dear friend everyone is very happy นะคะ วันนี้เช้านี้นะคะน้าส้มก็จะพามาทำมะม่วงสับนะคะมะม่วงใส่ปลากรอบนะคะปลากรอบนะคะ แล้วก็ใส่ด้วยเอาง่ายๆไม่มีอุปกรณ์อะไรใส่ด้วยน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าแล้วก็หัวหอมนะคะ หัวหอมก็น้ำซุปนะคะ น้ำร้อนๆนะคะ เอาเติมแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ พร้อมด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลาและผงชูรสนิดหน่อยนะคะเรามาสับมะม่วงกันเลยนะคะ มาสับมะม่วงกันก่อนเลยนะคะมะม่วงนี่ก็เป็นมะม่วง แบบว่าไม่ค่อยเปรี้ยวไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะคะ พอกินได้สบายนะคะ แล้วก็มาสับกันเลยนะคะ นะคะ เดี๋ยว นี่นะคะ แล้วก็มาสับมะม่วงนะคะ มาสับนะคะ เอามะม่วงพอประมาณจะเอาแค่ไหนก็ได้นะคะ มีทั้งปลากรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะสับแล้วเราก็ แบบไม่ต้องให้เขาละเอียดมากนะคะ ค่ะเราทำปลาปลากรอบแบบธรรมดาง่าย ๆนะคะ ในอุปกรณ์ไม่ต้องเยอะนะคะ อุปกรณ์ที่เราไม่ทำไม่ต้องเยอะนะคะ เราก็เอามาทำนะคะ เอามะม่วงพอประมาณนะคะ พอประมาณนะคะ พอประมาณการกินในการที่แบบการ ทานกันกี่คนนะคะนะคะ มันก็จะเป็นแบบว่าให้เราเนี่ยค่ะ มีรสเปรี้ยวมั่งอะไรนิดหน่อยนะคะ อันนี้เราก็สับไปนะคะ นี่นะคะ สับให้หมดลูกนี้นะคะ ก็พอแล้วนะคะ ค่ะพอแล้วนะก็ เราก็มาลองทำปลากรอบเยอะๆนะคะใส่ปลากรอบใส่น้ำปลาร้านะคะ ก็จะรสชาติให้เข้มข้นนะคะ อันนี้นะคะ นี่นะนะคะ นี่นะคะ อันนี้เราเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ เผื่อมันจะเยอะเราพอประมาณนะคะ เราก็มาทำกันเลยนะคะ เราจะใช้กระมังคู่เดิมนะคะ ในนี้นะคะ แล้วก็เอานี่ออกก่อนนะคะ แล้วเราก็มาใส่น้ำปลาร้านะคะ มาใส่อุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ ลงในนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็เราก็ใส่นี่นะคะ ใส่น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายให้พอประมาณนั้นละกะนะคะ ขนาดนี้นะคะ นี่ค่ะช้อนหนึ่งนะคะ ขนาดนี้ลงไปนะคะ เราทำง่ายๆนะคะ เราทานง่าย ๆนะคะ มันไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรมากนะคะ เราก็ทานกันได้แล้วนะคะ เราทำน้ำซุปก่อนนะคะ น้ำตาลนะคะ เราก็ใส่น้ำเนี่ย น้ำนี่ต้องต้มแล้วนะคะ แล้วก็เทลงไปนะคะ เทลงไปนะคะ แล้วเราก็คนนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะ แล้วเราก็ใส่นี่นะคะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ให้พอประมาณนะคะ ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่นะคะ แค่นี้นะคะ แค่นี้นะคะ มันจะผสมนะคะผสมไปนะคะ ค่ะนะคะ แล้วเราก็ใส่นะคะพริกป่นลง ใส่พริกป่นไว้ที่หลังนะคะพริกป่นลงไปนะคะ แล้วเราปลากรอบที่หลังที่สูตรของน้าส้มนะคะน้าส้มทำนี่ค่ะ ใส่ผงชูรสแค่นี้พอนะคะ แล้วเราก็คนไปต่อไปนะคะ คนไปแล้วก็ตรงข้างหน้านี้เราก็ใส่ปลากรอบเอใส่นี่ก่อนนะคะ แล้วค่อยเอามะม่วงลงหัวหอมลงนะคะ นี่เราชิมก่อนนะคะว่ารสชาติเขาอร่อยหรือยังนะคะเราก็ชิมไปแบบนี้นะคะชิมไปแล้วค่ะแล้วเราเราลงด้วยมะม่วงนะคะเข้าไปเลยนะคะมะม่วงนะคะแล้วหัวหอมนะคะเข้าไปนะคะให้เพื่อนทุกท่านได้รับชิมนะคะรับชมด้วยและชิมด้วยนะคะนี่นะคะเราก็คลุกเคล้าไปนะคะไปนะคะมะม่วงนะคะต้องใส่พริกถ้าเอาแซ่บก็ใส่ใส่พริกป่นอีกนะคะใส่พริกป่นอีกนะคะอันนี้หลุดทิ้งเลยนะคะไว้ข้างนี้นะคะแล้วก็ใส่พริกป่นอีกเพื่อที่จะให้เขาแซ่บๆนะคะถ้าน้อยไปมันก็ไม่แซ่บนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราใส่ปลากรอบนะคะนี่นะคะเราใส่ไปแล้วนะคะให้แซ่บเลยแซ่บอีหลีเลยนะคะเอาพอประมาณนะคะแล้วก็ใส่ไปแล้วเราก็ชิมดูนะคะว่านี่คือปลากรอบนะคะเอาปลากรอบนี่ใส่ลงไปเลยนะคะใส่ลงไปครับผมนะคะแล้วเราก็คลุกเคล้าให้ให้เข้ากันนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันไม่ต้องมีอะไรมากอุปกรณ์ไม่ต้องเยอะนะคะมีน้ำต้มนะคะร้อนๆนะคะนี่นะคะแล้วเราก็ชิมดูนะคะชิมว่าว่าเขาอร่อยหรือยังนะคะโอเคเลยนะคะอร่อยนะคะถ้าเราเพิ่มปลาร้านะคะนี่ปลากระดี่นะคะพะไปในนี้นะคะเป็นตัวๆนะคะแล้วเราก็ลองชิมอีกทีนะคะว่าอร่อยขนาดไหนนะคะแล้วก็ชิมอีกทีนี่คือน้ำปลาร้านะคะนี่นะคะอ่าเราไม่ต้องใส่น้ำปลาเยอะเท่าไหร่นะคะใส่พอประมาณชิมว่ารสชาตินะคะแบบเป็นบ้านๆนะคะทำแบบง่ายๆบ้านๆนะคะทำว่ารสชาตินี้ก็อร่อยนะคะเดี๋ยวเราลองชิมดูนะคะพามาชิมดูกันเลยนะคะอร่อยมากค่ะอร่อยใช้ได้เลยนะคะน้าส้มชอบกินหวานนิดนึงนะคะน้าส้มก็เติมน้ำตาลหน่อยนะน้ำตาลอีกนิดนึงก็กำลังดีน้ำปลาไม่ต้องเติมแล้วเพราะว่าน้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้าไปช่วยมีค่ะน้ำปลาร้าเอาให้หมดเลยก็ดีเหมือนกันนะคะไม่เค็มเท่าไหร่หรอกนะคะนี่คือน้ำปลาร้านะคะเราใส่ปลาร้าด้วยนะปลาร้าเป็นตัวตัวนะคะนี่ค่ะปลาร้าเป็นตัวตัวนะคะก็ดีนะคะจะทำอร่อยนะคะอันนี้ผลงานก็เราก็เสร็จแล้วนะคะมะม่วงยำมะม่วงปลากรอบกับใส่น้ำปลาร้าปลาร้าปลาร้าปลากระดี่นะคะเราก็มานะคะมามาดูนะคะทำง่ายๆเร็วๆนะคะไม่ต้องเสียเวลานะคะมาจัดเตรียมอะไรนะคะอันนี้ก็ดูการทานเลยนะคะว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะอร่อยขนาดไหนนะคะนี่แหละค่ะอาหารมื้อเช้านะคะมื้อเช้านะคะเป็นนี่ค่ะยำมะม่วงใส่ปลาร้าปลากระดี่นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ อร่อยไหมคะทำง่ายๆไม่ต้องอุปกรณ์อะไรเยอะหรอกนะคะทำทำแบบง่ายๆเลยอุปกรณ์เรามีน้อยเนี่ยก็โอเคแล้วนะคะโอเคแล้วนะคะนะคะเดี๋ยวเราก็มามาทานกันเลยนะคะว่ามันอร่อยขนาดไหนนะคะให้กินเอาอุปกรณ์ก่อนนะคะก็น้ำส้มที่จริงกับข้าวทำได้นะคะหลายอย่างมากแต่ว่ามันใช้อุปกรณ์เราก็เลยแบบต้องเลือกทำ เลือกทำอย่างใดว่าจะทำกับข้าวให้ดูหรือว่าอะไรนะคะแต่ตอนนี้นะคะช่วงเช้าก็จะมีสาระดีๆหลายอย่างนะคะที่จะให้รับชมนะคะเดี๋ยวไปเอาช้อนมาก่อนนะคะมาทานกันนะคะ ว่าอร่อยไหมครับนะคะอร่อยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ปลากรอบนะคะ ร้อนๆนะคะ นี่นะปลากรอบนะคะแล้วก็มาทานดูนะคะว่า ใช้มือได้ไหมใช้มือนะคะใช้ช้อน ใช้ช้อนก็ได้นี่ค่ะอร่อย อืมไม่ต้องดูหน้านะอืมอร่อยมาก เอาช้อนไว้ตักน้ำสด อร่อยกินใส่ปลาร้าด้วย ปลาร้าด้วยนะคะเนี่ย เห็นไหมทำแป๊บเดียวไม่กี่นาทีก็เสร็จแล้วไม่ต้องไป สูตรน้ำต้มนะทำง่ายๆอืม นี่คือปลาร้านะนี่ปลาร้านะ ปลาร้าค่ะ ไม่ต้องดูหน้าละค่ะดูการพูดและการกินนะคะ อืม อร่อยไหม อร่อยสุดยอดอร่อยเนื้อหวาน เพราะว่าเอามาเป็นเกือบปีแล้วปลานะคะเราแช่ตู้เย็นเอาไว้ค่ะปลาร้านะคะเพราะให้คุณภาพเขาดีขึ้นนะคะ นี่นะคะอร่อยมากเลยค่ะ นี่นะคะ มากินทานกันเลยนะคะนี่ค่ะ อร่อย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 นะคะ นี่นะคะปลาร้านะคะนี่ ว้าว อร่อยมาก อร่อยจะบอกใครอืม แต่ดูหน้าคุณกินนะหน้ามันแผลนะคะทำงานบ้านมานะคะ อืม อืม มาจริงๆเลยนะคะอร่อยจริงๆ ค่ะ อืม เช้านี้นะคะนี่ยังไม่ล้างจานเดี๋ยวดูตรงจานไม่ล้างนะคะโชว์ตรงตรงนี้ก่อนนะคะ เช้านี้นะคะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะสวัสดีพี่น้องทุกคนแล้วก็ พี่น้องต่างชาตินะคะ Hello dear friend everyone is very happy นะคะก็มาทานนี่ด้วยกันเลยนะคะนี่มะม่วงยำมะม่วงนะคะใส่น้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้าสุดๆแล้วก็ปลาร้าเป็นตัวๆนี่นะคะ นี่เนื้อปลาร้านะคะ เนื้อปลาร้าปลาปลากระดีนะคะ อร่อยมากนะคะน้าส้มขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงในเช้านี้สดชื่นแจ่มใสเราทักทายกันวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะ มีอะไรก็คิดดีทำดีพูดดีนะคะ สิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาตัวเรานะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากนะคะ บุญรักษานะคะ พระคุ้มครองนะคะ สาธุนะคะ สาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ กระดิ่งเป็นคลื่นเตือนใจนะคะ ให้เราได้ติดตามกันตลอดไปนะคะ อย่าลืมนะคะ บ๊ายบาย นี่ครับ